สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดี พ่อแม่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพ้อกับแอดตอนเช้าเช้าครับผม เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้แอดนั่งอยู่ที่ หน้ากุฏิของพระอาจารย์ไข่ครับผม นะครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับหกโมงกว่านะครับ บ่แม่นเข้ามาแต่เช้าครับ <laughs> เมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่ครับ นะครับ พอดี พระอาจารย์ไข่บ่สบายนะครับอาจารย์ไข่บ่สบายกัน เมื่อวานนี้นะครับมีอาการเมื่อวานนี้ นะครับก็ถือว่าจะว่าหนักกะกะหนักครับจะว่าบ่หนักกะ กะว่าได้ครับนะครับ แต่ว่าย่างบ่ได้ นะครับย่างบ่ได้ ก็เลยต้องมา มาคอยนะครับต้องซอยพยุง นะครับเดี๋ยวบ่แน่ใจว่าตอนเช้านี่อาการ จะดีขึ้นบ่จากเมื่อวานนี้นะครับ คลิปนี้มาเว้าสู่ฟังครับ นะครับ เดี๋ยวจังใดกะเดี๋ยวไปสอบถามอาการพระอาจารย์ไข่นะครับไปฟังนำกัน นะครับเนาะ ไปไปกันครับผมพระอาจารย์ครับ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ด้านหน้าแล้วล่ะครับ นั่งอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวคนมีโชคจะพาขึ้นไป นมัสการพระอาจารย์ไข่นำกันครับผม นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชค ว่าจังไดนอนนำกันอยู่คือมันนมัสการเลย
<laughs> เอาก็ สิ ถามไทยเบิ้งครับผมอาการเป็นจังไรแน่ตอนนี้สันดอก
โอ้มันก็บ่ทันได้ นั่นล่ะ อาการมันก็คือเก่าเลยเดินไม่ได้
เดิน ขาเริ่มมีแห้งจักหน่อยขึ้นไปครับ
บ่ ลอยไปเมื่อ
ลอยไปหมดเลย
อืมแขนห้างเตียก็ยกบ่ได้ห้างเตียก็ยกได้แต่ว่าขานี่
ขาบ่มีแห้งเลย
บ่มีแห้งเลยย่างนี่คือต้องไม่ต้องอาศัย คนอุ้มคนพยุงไปสองคนนี่ถ้าผู้เดียวเนี่ยก็บ่ได้
โอ้ยก็บ่ได้แล้วเนาะครับพระอาจารย์พระอาจารย์กับผู้น้อยๆนึงเนาะหนักประมาณจะเก้าสิบโลนี่ล่ะ
วันนี้ขั้นได้ ขั้นได้เข่าลงพื้นแล้วนะแห้งขึ้นบ่ได้เลยนะ
<laughs> ครับ อื
มันสิบ่มีกำลังเลยนะมันสิกามันสิบ่มีกำลังไปหมดเลยจังซี่นะ
ม ครับ
แต่ว่าก็แปลกเลยก่อนสิเป็นนี่ ฝันที่สองมื้อฝันแปลกๆบ่เคยฝันเกี่ยวกับกระเทีย
ฝันแปลกก่อนที่จะก่อนที่จะมีอาการเจ็บป่วยนี่
อือ อือ อือฝันคืนที่สองยังมื้อเช้ามาแม่น มื้อเช้าว่าอาจารย์ว่าจะไปบิณฑบาต
ครับ
ก็เลยห่มผ้า ก็ผ่าก็ผ่าก็ผ่าบัดนี้ผ่ารุดมือบัดนี้
ครับ
รุดมือเจียวก็มาก่อจะได้สองมือกำลังในแขนก็ได้
กำลังสิม่วนจีวร
เออ สิม่วนหุ้มสิคุ้มผ่า
สิคลุมผ้าไปบิณฑบาต
ไปบิณฑบาต
อันนี้คือมื้อวานตอนเช้าแม่นบ่ครับ
เออเมื่อวานตอนเช้านี่แหละ หมุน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 เที่ยแรกมันก็ลักสิได้แล้วมันหลุดมือบัดนี้
ครับ
มือมันจะลอยแล้วล่ะ
ครับ
หลุดมือปั๊บจะได้สองมาหมุนบ่มีหมุนบ่ได้ได้บัดนี้มือกำลังในแขนก็ได้
มือบ่มีกำลัง
เออ
แต่ว่าตอนนั้นขายังมีกำลังอยู่
แต่มันยืนได้อยู่ช่วงนั้น
ช่วงนั้นยังยืนได้อยู่
อืมเริ่มแล้วว่าอาการต้องมีอาการอะไรสักอย่างสักสักอย่างหนึ่งว่าซั่นหรอก พอเมื่อวานนี่ตอนเช้ามันก็ ไปไสย่างก็ได้อยู่ไปไสก็ได้จังซี่นะแต่กำลังมันสิบ่หลายแขนมันสิเป็นเมื่อวานเป็นน้ำแขน แขนสิบ่มีปานใด
เมื่อวานนี่เป็นอาการที่แขนก่อน
เออแต่ว่าขามันก็ไปได้อยู่บัดนี้ช่วงบ่ายมาบัด
ครับ
นั่นน่ะ
อื
ช่วงบ่ายมาคือขาเลยบัดนี้ย่างบ่ได้เลยบัดนี้
ม หมดแฮงเลยขา
เมื่อแห้งเลย
ลุกบ่ได้ยืนก็บ่ได้
อ่า เพิ่นได้มาส่งบัดนี้พระอาจารย์ไปวัดพระมหากลางป่าหนึ่งวัน
ครับ
ตอนขากลับ มาบ่ได้ ต้องให้เพิ่นมาส่ง
ครับ
นะย่างบ่ได้
แสดงว่าตอนเช้าๆนี่มีมีอาการพอสิรู้สึกได้อยู่
มีอาการรู้สึกได้อยู่แต่ว่า
แต่ว่าก็ยังไปได้มาได้
เออ
ฝันอีหยังครับก่อนที่ว่าสิ สิเป็นนี่คือว่าฝันแปลกเป็นจั่งใด
ฝันว่า นอนลงที่นอนนะมีแต่ดอกไม้เต็มอยู่ เดี๋ยวพลิกข้างซ้ายก็เต็มข้างขวาก็เต็มอยู่ที่นอนตัวเจ้าของ
ดอกไม้เต็มที่นอน
อืม
ในฝันน่ะ
ในฝัน
สองคืนซ้อนที่ว่า
สองคืนซ้อน
ฝันแบบเดิมสองคืนซ้อน
อืม
เอ้าบ่เป็นปู่เอาดอกไม้มาให้พระอาจารย์บ่
โอ้ยจากคือดีๆพวกเจ้า
<laughs>
แล้วก็แปลกว่าเคยฝันเกี่ยวกับเรื่องที่เทียมไหม
โอ้ฝันแปลกนะฝันเห็นดอกไม้เต็มที่นอนเจ้าของ
อืมว่าสิไปแล้วบ่ว่าซั่นดอก
ไปไสล่ะครับอาจารย์
มันก็สิไปใส่ตัวกันลักษณะนี้มีดอกไม้มาวางอยู่ซั่น
โอ้ โอ้ย
ถ้าสิแต่งงานก็บ่คือแล้วมันบ่ล่ะ
<laughs>
มันก็ต้องอันนั้นแหละ
อืม
นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังย่างบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
นั่นน่ะต้องอาศัยคนมีโชคกับพระอาจารย์อยู่วัดนี่ล่ะ
<laughs> ที่จริงกะคนมีโชคกะ กะมานอนเฝ้าแหละจริงๆอะมานอนเฝ้าเบิดคืนนั่นล่ะ
อืม
นะครับ เพราะว่ากะเพิ่งฮู้ข่าวพระอาจารย์ตอนตอนบ่ายที่หลวงตาปริศนาเพิ่นโทรไปบอกนั่นล่ะ
เออนั่นน่ะ
มาเบิ่งอาจารย์แนวซั่นอาจารย์ย่างบ่ได้เอ้า มื้อก่อนปูนเข้ามาที่ตอนมา ล่าสุดพระอาจารย์คือยังดีๆอยู่ซั่นดอก ว่าแต่เป็นว่าซั่นเอ้าคือว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีอาการแบบนี้อยู่ครับ
มันเคยเป็นอยู่ตอนเป็นพูนแปดปีแล้ว
แปดปีที่ผ่านมา
อืม อืม
ที่เป็นอาการแบบนี้
นี่เที่ยที่สามที่เป็นลักษณะนี้ เที่ยแรกพรรษาที่ ที่ห้า ที่สี่ที่นี่แหละ ตอนนั้นอยู่ผู้อยู่ผู้เดียวดิ
ครับ
อยู่ผู้เดียวดิ ช่วงนั้นแล้วก็อยู่กุฏหลังเก่าหลังใหม่สองสั้นนี่ทั้งสั้นสองคนที่ปีที่เป็นปีแรก
ครับ
ใครอยู่ตัวญาติโยมเพิ่นเปิดประตูเขาได้
อื
แปลลงมา
ม นี่เป็นปีแรกอะนะ
อ่า
อยู่กุฏิหลังเก่าที่มีสองชั้น
อ่าอ่าที่สองสั้นแล้วก็ขึ้นอยู่สั้นสองคนที่ปี
อืม
บัดนี้ อีก สองปีต่อมา เปลี่ยนอยู่หม้องเก่าน่ะสั้นสองคือเก่าน่ะ
ครับ
อยู่กุฏหลังเก่าแต่ว่าอยู่ข้างล่างบัดนี้ตอนนั้นอยู่ข้างล่างบัดนี้
ครับ
ก็มาอยู่ข้างล่างแล้ว บ่ขึ้นไปสั้นสองแล้ว
ครับ
เป็นมันเพิ่นก็พาไป หลังจากนั้นมาก็นี่
เทื่อที่สาม
อืมจะที่สาม
เป็นอาการเดียวกันเป๊ะเลยบ่ครับ
เป็นอาการเดียวกันเป๊ะเนี่ยย่างบ่ได้เลยจังซี่นะ
เอ้าอาจารย์ไม่ได้ไปหาหมอบ่ตั้งแต่ช่วงที่แรกได้ไปบ่
ไป ก็ไปนอนในโรงพยาบาล เจ็ด
เขาว่า
มื้อ
เจ็ดวัน ตั้งแต่เทื่อก่อนน่ะ
เออ
หมอเขาว่าเป็นอีหยังครับตอนนั้น
เป็นเพราะว่าขาด วิตามินซีว่าซั่น
เอ้าว่าจังซั่นขาดวิตามินซีก็สิเฮ็ดให้ขาอ่อนแรงได้บ่ครับ
จัก จักเขาว่าซั่นเด้วันนี้เขาก็เกียร์พวกเกียร์แร่นี่นะ
ครับเกลือแร่
วิตามินซีพวกขาดพวกเกียร์แร่ว่าซั่น
โอ้ขาดเกลือ
อืมเกียร์กูคือหลายซั่นดอกเกียร์กูติดอยู่บนดุงอยู่ว่าซั่นเนาะ
จังว่าคืออยู่ไกลบันดุงอยู่ครับพระอาจารย์
วัดก็ได้อืม พอดีซื้อมาทีละ สามสี่ ถุงก็สิบ่เป็นให้บ่กินทีละกำเลยบ่ น่ะ
<laughs> ขาดเกลือแร่
เขาว่ากันมันต้องกันเขาน้ำเกลือแล้วมันมันขาดิช่วงวาบวาบวาบไปที่เป็นเขาน้ำเกลือตัวนี้
โอ้หลังจากหมายหมายถึงนี่รอบก่อนที่ว่าตอนเป็นเพราะเขาน้ำเกลือปุ๊บนี่เริ่มดีขึ้น
อืม อืม น่ะปัดรอบที่สองมานี่ คืนที่สองนี่ มาฉีดยาเข็มเดียวกันน่ะ
ครับ
เข็มเดียวก็มานั่งฉีดแล้วก็นั่งอยู่นี่ก็ค่อยวาบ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 ลงไปที่มัน
ก็หาย
ก็หาย
รอบที่แล้วฉีดยาเข็มเดียว
อืม
หาย
อืม
อ่าล่าสุดแล้วเนาะครับเนาะเอาอาจารย์คือบ่ฉีดยาอีกซั่น
อืม บ้านฉีดยาอีกแล้ว ตอนบ่เศร้า
ฉีดแล้ว อาจารย์เข็มเดียวว่าเศร้าก็ฉีดได้หลายเข็มดิ
หกเข็มมือว่าน
ฮะ
หกเข็ม
หกเข็ม
อืม
บุ้ย
นึกสนเอา ป้าเสียเพิ่นบอกบอกเพิ่นบอกโยมพอไปเอิ้นเพิ่นมาฉีดให้อีกยังมาแรง
ครับ
เพิ่นว่าก็สิฉีดรู้แต่ว่าก็ฉีดรู้ก็เป็นเก้าเข็มตัว
<laughs>
เพิ่นก็เลยเพิ่นว่ากันฉีดรู้เพิ่นยามันนั่นนั่นน่ะนะ เพิ่นได้ให้ฉีดซ้ำนั่น
ครับ ครับ
อันนี้มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาหมอล่ะบัดนี้
ครับ
มันบ่ไหวดอกกันสิมาเป็นมันทรมานทรมานกับเจ้าของความทรมานคนมา เฝ้าคนมีโชคกับอาจารย์เพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็สิโอ้มันก็สิแม่เนี่ยท่านโดนก็เอื้อนท่านโดนก็เอื้อนนอกจาก แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะมันก็เกรงใจอยู่ดิ
อืม
อ้างแต่พ่อตัดสิมันได้ตัดขาคือพ่อไปก็ไปรถนะสำหรับ
<laughs> พระอาจารย์คือว่าจังซั่น
อย่าไม่อย่าไม่ได้คนอื่นทรมานนำนะ
อย่าว่าจังซั่นนี่ครับพระอาจารย์สิไปจังไดกำแพงยังบ่ทันแล้วดิ
เอ้าโชควาสนามันก็สิอยู่ส่ำนี้แหละบ่ว่าซั่นสิได้สร้างซั่นเนาะ
ว่าแต่เฮ็ดได้สองด้านหนึ่งยังอีกตั้งด้านหนึ่งพุ่นดิ
จักสิว่าจังได๋แล้วคันมันมาเป็นจังซี่คือเฮ็ดดีอยู่ซั่นดอก สิมาเป็นจังดูแต่ว่าซั่นดอก
อืม
มันเฮ็ดให้ผู้อื่นคอยลำบากกว่านำนี่นะ
นี่ ครับ
มันก็เลยเกรงอกเกรงใจทุกข์ทุกข์กันสิเป็นนี่ก็
ครับ
ให้ไปอุดปุดรถนะบ่ต้องมาให้ผู้อื่นมาลำบากนำจังซี่นะ
ครับ
บ่ต้องให้ผู้อื่นมาทรมานนำบ่ต้องก็แล้วก็จะเจ้าของก็จะทรมานแต่ก็ไปก็ไปรถจังซี่นะ
ครับ
คันสิ อีหลีก็ได้ซั่นดอก
อืมเอาแล้ว มีอาการอื่น บ่ครับนอกจากว่าขาบ่มีแรงนี่เจ็บปวดปวดหัวปวด
บ่ บ่ บ่
ชามึน
บ่
บ่มีเลย
อืม
บุ๋ย
แต่ยังว่ามีอย่างเดียวนี่
มีแต่ขาบ่มีแรงซื่อๆไม่มีแรง
ปีนั้น ปีนั้นปีนปีมาแล้ววัดเจ้าของจิตตายน่ะนาดำไปทั้งได้หมู่พวกกระท่วงพระพวกพระ
ครับ
ท่วงให้ มหากลางป่ามาเฮ็ดให้ ช่วงคืน
ครับ
อืม
โอ้ให้พระมหากลางป่าเพิ่นมาทำพิธีให้
เออ
เอ้ารอบนี้ก็ให้พระมหาเพิ่นมาทำพิธีให้อีกในเปียง
เพิ่นไปพูดเพิ่นไปเล่า
โอ้พระมหาเพิ่นไปลาวแล้วบ่ครับ พระอาจารย์คือบ่ถามปู่เบิ่งแหน่เป็นจั่งใดอาการนี่เฮ็ดหรือว่าเป็นญ้อนหยังเอ้าก็บ่ย่างไปแล้วเนาะครับก็อธิษฐานเว้าถามเพิ่นให้เพิ่นมาบอกกันตั่ว
เสียย่างไว้จังได โอ้ยบอกอยู่ตั้งสิบห้าปีแล้ว
บอกว่าเออเป็นจั่งใดอาการนี่เพราะว่าเบิ่งแล้วอาการเจ็บป่วยนี่บ่มันบ่เจ็บบ่ปวดหม้องใดแหม
บ่
มีแต่ขาบ่มีแรงซื่อๆแหม
อืม อันที่ช่วงที่อันนั้นไปปั๊มต้นไม้ตัวช่วงที่ให้ปั๊มหากลางตามเฮ็ดให้
หมายถึงครั้งที่แล้วบ่ครับ
บ่มันปวดขาดิไปปั๊มต้นไม้ได้หน้าดำแบบก็ยังมีก็ยังว่าเป็นเป็นบ่รอด
โอ้
บัดนี้แบบเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเป็นหยังเจ้าวาดคือบ่เฮ็ดเองคือให้ผู้อื่นเฮ็ดจังซี่นะ มาปีนั้นน่ะ
เฮ็ดหยังครับ
ปั๊มต้นไม้ บ่ไปขอเจ้าวาดบ่ไปขอนะ
โอ
บ่ไปเว้าเองนะ
้ อ๋อหมายถึงว่าตอนที่ปีที่ปั๊มต้นโพธิ์ที่อยู่หน้าโบสถ์นี่บ่ครับ
อันนี้พระอาจารย์ไม่ได้ขอเอง
อืม
พระอาจารย์ให้อาจารย์ของพระอาจารย์น่ะ
ครับ
เพิ่นมาจำพรรษานำน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเพราะว่าเป็นอาจารย์เจ้าของเนาะก็เลยให้เพิ่น
ครับ ให้เพิ่นเป็นผู้บอกกล่าว
เออตะกี้เพิ่นก็เคยอยู่นี่นะ
ครับ
เพิ่นเคยบอกกล่าววันนี้ บอกกันก็เรียบเรียบร้อยแล้วล่ะวันนี้แต่ว่ามาหาว่ามาหากันว่าว่า เพียงคือว่าเว้าเองเจ้าวาดเจ้าความมันเจ้าวาดมันคือว่าเว้าเองนะเพิ่นได้กันนั่นแหละ
อืม
นี่มาแก้ให้
อ๋อแต่ว่าตอนนั้นนี่บ่ได้มีอาการขาอ่อนแรงแบบนี้เพียงแต่ว่า
บ่
หน้าดำเป็น
อืมเขาว่าไปจังไดเขาก็ว่าบ่รอดหรอกบ่รอดหรอกนำหมู่พวกท่วง
ครับให้ว่าบ่มีสีสันคล้ายๆกับ
บ่มี
คล้ายๆกับอิหยังล่ะ
คนตายแล้วเนาะ
อืม
มันไปใส่เขาก็ท่วงว่าใกล้คือสิตายคือตายใกล้ตายแล้วตัวนี้
ครับ
เขาสิวางกันมัดรถไปหาใส่กัน
โอ้ อันนั้นก็เลยพามาหาเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดบ่ถูกที่ว่าปั๊มต้นไม้แล้วเจ้าอาวาสบ่ได้บอกกล่าวเอง
เจ้าวาดเป็นคนบอกเองแต่ว่าในในความคิดเขาก็ได้ว่าอาจารย์เขาก็อยู่นี่อยู่จริงนะก็เลยให้อาจารย์เฮ็ดนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าผู้อยู่นี่บ่บ่มากผมต้องให้เจ้าวาดเฮ็ดหยังก็ต้องให้เจ้าวาดเป็นคนเฮ็ดเอง
อ๋อ
ห้ามไปใส่มือมันเด็ดขาดกันสิเฮ็ดหยัง
ครับ
อันนี้
อืม เอาแล้วบัดนี้มื้อนี้จั่งใดครับอาจารย์ที่ไปหาหมอหาหมอบ่ครับนี่
ไปว่าสิไปนะ พุ่นแล้วไปเจ็ดโมงพุ่นละแปดโมงพุ่นละ
อ๋อแต่ว่ามื้ออื่น เอฟ ซี เพิ่นสิมา มาจากชลบุรีที่เพิ่นจะเอาพระมาถวายมื้ออื่นนี่ครับเพิ่นมาฮอดตอนเช้า
อืมเฮ็ดจังไดได้กันเพิ่นมามานะก็มาก็จะรับถวายตัว
ครับโอ้แต่ว่าพระอาจารย์ก็ไปหาหมอก็สิกลับมาอยู่
สิไปหาหมอนี่ก็นี่ว่า ผู้ใหญ่บ้านมาบอกให้ไป หาหมออยู่บ้านห้วย
ในอุดร
ในอุดร
ครับ
แล้วนี่เพราะว่าไปไปโรงพยาบาลปีนั้นว่า ต้องกินมักสมมาสั่นเอาก็มาแปลกเสร็จแล้วโรคนี่ว่าสั่น ว่าขาดวิตามินซีต้องกินมักสมเขียวหวานนะ
ครับ
อันพวกน้อยพวกเปียกเขียวๆเย่าเย่าเปียกเหลืองนี่
ครับ
เพราะว่านะ
ผมออกมาอยู่ดีเมื่อคืนนี่ครับ
บักนาวนะ
เปียกแม่นครับ
อันนี้บักสมเขียวหวาน
ว่า
อันบ่ต้องบ่ต้องเอาเปียกเหลืองเอาเปียกเขียว
เอาเปลือกสีเขียว
อืมแล้วก็บักสีดา
ฝรั่ง
อืม มันบอกกินแปลกๆบ่มันเนี่ย
เอาพวกนี้วิตามินซีสูงครับอาจารย์
อันนั้นล่ะแล้วก็เกียร์แร่พวกเกียร์แร่นี่
อันนี้คือหมอแนะนำ
อืมหมอบอกว่าขาดพวกนี้นะว่าซั่น
เอา โอ้สมพ่อหลวงตาพิจารณาเพิ่นบอกผมว่าเอาบักนาวมานำเด้ออะไรแม่เนาะ
อันนี้ อันนี้โยมอยู่กรุงเทพเพิ่นว่าบีบบักนาวใส่
ครับ
แล้วก็เอา น้ำอุ่นแล้วก็เอา น้ำผึ้ง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ฉันได้กินอยู่นี่บ่เห็นคนมีคนเฮ็ดให้
อ๋อเดี๋ยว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 จากจากนอนเดี๋ยวผมเฮ็ดให้ครับผม
อืม นั่นล่ะ
ใส่มะนาวสามลูก
จักลูกก็ได้แต่ว่านั่น
น้ำ
สองลูกก็ได้ลูกเรื่องก็ได้แล้วแต่แต่ว่าน้ำผึ้ง
ครับ ครับ
น้ำผึ้งโยมเพิ่นส่งมาจากกรุงเทพมื้อนี้
ครับ อืมน้ำผึ้ง อ๋อยังอยู่ขวดนั้นยังอยู่นะครับ
มาแล้ว ท่านอาจารย์มันเทใจนั่นมาแล้ว
ว่า เอาแต่ว่าอีก สายๆจักหน่อยก็จะไป ไปหาหมอเบิ่งก่อน
อ่า
แล้วก็ ก็คิดน่าจะกลับมาอีกอยู่
กลับมาน่ะบอกว่าเพิ่นว่าโยมมันสิมาถวาย
ครับ
บัดนี้คันบ่จังสิไปโรงพยาบาลจังซี่นะบัดนั้นสิไปนอนนั่นนะ
ครับ ครับ อ๋อแต่ว่าตอนมื้อนี้จะไปคลินิกก่อนบ่ครับ
ไปคลินิกไปเบิ่งก่อนนั่นล่ะ
อืมไปเพิ่นตรวจเบิ่งก่อน
ตรวจเบิ่งก่อนถ้าบ่ก็ว่าก็รับหลังจาก ญาติโยม เอฟ ซี มาจากกัน ชลบุรีบ่
แม่นครับ
มาถวายแล้วก็เลย ถ้าบ่อาการบ่ดีก็จังสิไปนอนโรงพยาบาล
แล้วก็สิไปโรงพยาบาล ครับ อืม แต่ว่าผมได้ยินหลวงตา วิจารณาโทรไปบอก ว่ายางบ่ได้ได้อุ้มลงจากรถเอ้า บ่ว่าคือจังดีๆอยู่คือสิเป็นจังซั่นเนาะปกติถ้าเป็นลักษณะอาการจังซี่ผมก็เคยเห็นแต่ไอ้ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองก็กับพ่อนี่ล่ะครับตอนปีที่เพิ่นเสีย เพิ่นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเราไปแต่ว่าเพิ่นชาที่ขาเพิ่นสิเตียงบ่ได้ตายไฟอะนะครับ
อืม
หมายว่าเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เนาะอัมพฤกษ์ครึ่งฝ่าย
อันนี้ว่าเป็นจังซั่นนี่อันนี้มันก็จังไรมาได้ซื่อนี่คันเป็นเป็นเป็นซั่นเอาดิ
แต่แล้วสิมีอาการปวดหัวนำ
บ่ปวด
แต่ว่าพระอาจารย์บ่ปวด
อืม ที่เป็นไข้ก็บ่เป็นสิเป็นหยังบ่เป็น เป็นอย่างเดียวคือว่าบ่มีกำลังขาสิย่างซื่อๆนี่
ครับ
เท่านั้นก็แปลกบ่ซั่นเอา
แปลกครับแปลก อ๋อแต่ว่า เมื่อคืนนี้กับตาเนาะผมก็
อืม
ก็ได้แต่ง ขันห้าไปบอกกล่าวปู่แล้วล่ะ
อืม
ไปขอขมาลาโทษเพิ่นแล้วล่ะหาเทื่อมีอีหยังผิดพลาดอีหยังจังซี่ไหมครับก็ไปเฮ็ดแล้วล่ะ
อืม อันที่คนมีโชคจะเฮ็ดผิดพลาด
<laughs> เอาคนมีโชคเฮ็ดผิดพลาดบัดนี้เป็นพระอาจารย์เป็นบ่บัด
แต่ แต่มาร่วมกับร่วมกับผู้ผู้อยู่วัดนี่
พระอาจารย์ก็ว่าไป <laughs>
เมืองไอนะที่จริงคน <coughs> คนเฮาไอมันสิแห้งกว่านี้บ่ อันนี้ไอก็ได้ซำนี้ไอมีกำลังกำลังมันกำลังมันสิมีซำนี้นี่
ครับ
แปลกอยู่ดีว่า
โอ
จังว่าเฮ็ดจัง้ได๋ว่าซั่นเนาะ
ยเอา ครับ เอาอาจารย์จังไดมื้อนี้ก็ไปหาหมอซะก่อนเนาะ
อืม
เนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่นอนก็บ่ได้เป็นหลับเป็นตื่นดอกเนาะบ่ค่อยหลับแม่นบ่ครับ
โอ้ก็บ่แล้วมันสิเป็นได้ตั้งโดนปานนั้นเนาะมันนั่น
โอ้เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เฮ็ดจังได
มันไปนอนคนปวดนี่ก็ไปนอนท่าเดียวมันมันคนมันคนปวดคนขามันนี่
ครับ
อยากพลิกก็พลิกบ่ได้เนาะบ่ต้องเอื้อนอยากหยังก็หยังบ่ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ โอ้คันพระอาจารย์บ่ได้หลับได้นอนเฮ็ดจังไดพระอาจารย์สิได้ฝันเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้แสดงว่าเป็นบ่เป็นห่วงกันในตัวนี่เป็นแต่ความฝันตัวนี้
เป็นก็เป็นห่วงว่าอาจารย์คือเก่าหั่นล่ะครับ อ๋อแต่ว่าเบิ่งแล้วเนาะไม่แน่ นะครับสำหรับงวดนี้ สำหรับแนวทางสำหรับความฝันของพระอาจารย์อาจจะมีอยู่แค่นี้ล่ะ เพราะว่าหลังจากไปหาหมอมาแล้วก็ต้องเบิ่ง ผลการวินิจฉัยของหมอก่อน นะครับ จากคลินิกก่อน กับว่าแน่หลังจากนั้นอาจจะได้ อาจจำเป็นต้องไปนอนโรงพยาบาลถ้าเกิดว่าบ่ดีขึ้น หลังจากกินยากินหยังไปแล้วเพราะว่า ยาก็ฉีดยาก็ฉีดไปแล้วหกเข็ม นะครับถ้าสิฉีดอีก มันก็สิเป็นเจ็ดแปดเก้าสิบเข็มไปมันก็สิหลายเกินไป
อืมเพิ่นว่าบ่นี่ว่าซั่น
ครับ
มื้อเดียวนี่ภายในมื้อเดียว
มือเดียวหกเข็ม โอ้ เอาก็ถือว่ามื้อนี้ก็แจ้งข่าวเนาะครับเนาะแจ้งข่าว เอฟ ซี สำหรับอาการอาพาธของพระอาจารย์ไข่ นะครับ กับ เอฟ ซี ไผอยู่ใกล้ถ้าอยากจะเข้ามาเยี่ยม ดูอาการ นะครับเข้ามาเยี่ยมก็สามารถเข้ามาได้เนาะครับเนาะวัดป่าสุริยาเย็น นะครับ
มีปลาบ่มีปลา
เอาวัดสุริยาเย็น
บ้านโนนแซง
นะครับบ้านโนนน้ำแทงตำบลสุมเสาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมรหัสไปรษณีย์สี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อืมโทรหาคนมีโชค
เอากระสันกะ กระสันผมก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แล้วเนาะเดี๋ยวจังใดกะจังน้อยกะ ผู้สิพาไปหาหมอเพิ่นกำลังเดินทางมาแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งเพราะว่าเมื่อกี้พ่อตาเพิ่นเข้ามาเพิ่นมาบอกแล้วว่าเพิ่นกำลังสิออกมาว่าซั่น
อืม อืม
ครับ เอา จังใดกะพระอาจารย์กะไปหาหมอแล้วก็เศร้าไวๆเด้อครับเด้อ
อืม
นะครับเดี๋ยวเบิ่งจังไดตอนสายๆเดี๋ยวผมก็สิ โทรหาผู้ใดล่ะโทรหา อ้ายที่เพิ่นพาพระอาจารย์ไปบ่
บ่ไปฮอดพุ่นแล้วดอกเที่ยงก็มาแล้ว
อ๋อเที่ยงก็มาแล้วแม่นบ่ครับเอาเดี๋ยวก็ซั่น
แต่ว่ามื้อแลงก็อย่าลืมมานอนอีก
ครับ
ช่วงนี้มานอนเป็นหมู่
ช่วงนี้ให้มานอนเป็นหมู่ก่อน
เออเพราะว่าข้าวมันเป็นอย่างมันมันก็ได้ช่วยกันกับพระอาจารย์อยู่วัดนี่
ครับ
นะ
ครับผม
หางเที่ยมันก็เมียที่เอิ้นเพิ่นหมดคืนเนาะ
แต่ว่าผู้เดียวบ่ไหว <laughs> อาจารย์
บ่ไหวเพิ่นบ่ไหวดิเฮาก็พระอาจารย์เคยบอกแล้วผู้เดียวเนี่ยเอาบ่ไหวตะกี้สามคนพุ่นนี่
ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้พระอาจารย์ต้องพิจารณาจักหน่อยครับ
ลดหุ่นซั่น
จากน้ำหนักเก้าสิบนี่ให้มันร้อยแล้วครับร้อยบ่
โอ้ยหนักเจ็ดสิบห้า
เอาเจ็ดสิบห้าบ่ให้ลดลงจากเหลือจากหาหาสิบ
อันเว้าไปพวกเว้าแน่ว่าร้อยยังไงเนาะมันว่าเจ็ดสิบห้า
โอ้ผมกับกะเอาจากที่อุ้มเมื่อคืนนี่แหละ
เป็นร้อยอยู่นี่เหรอ แต่ว่า
เอาเอา
คำบอกคำเสียงเสียงมันก็ยังคือเก่าแต่ว่าแต่ว่าพวกนี้มันนั่นมันมันบ่ไหวมันนั่นลอยอยู่มัดอีหลีแปลกอยู่ดิ
ครับ ครับ เอาแต่ว่า
ซุมนั้น คันซุมนึงว่าคันซุมนึงได้ยินข่าวว่าโอ้ยบ่เพิ่นบ่ป่วยดอกเพิ่นบ่เพิ่นบ่เป็นดอกบ่เสียงเพิ่นยังคือเก่าอยู่นี่นะ
ครับ
บ่ว่าโอ้ยยังว่า
เอาเดี๋ยวก็คิดว่าหลังจากไปหาหมอมาแล้วก็คงสิดีขึ้นเพราะว่าเบิ่งแล้วก็ บ่น่าจะมีอาการอื่นแทรกซ้อนน่าสิเป็นเคสเหมือนที่เคยเป็น
บ่บ่บ่มีแต่ นั่นที่เคยเป็น
ครับผมเหมือนที่เคยเป็น
เพราะว่าการที่เป็นมาบ่เคยมีอันอื่นแทรกซ้อนบ่มีปวดหัวบ่มีหยังบ่มีเป็นไข้เป็นหยัง
ครับ ครับ
มีแต่ว่าเป็นอย่างเดียวคือว่าบ่มีกำลัง
ครับผม
สิย่าง
ครับ
เท่านั้น
เอาก็สั่นกะสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ละสันครับพระอาจารย์จะได้พักผ่อนจากข้าวหนึ่งครับผมสาธุครับ
อ้าวสาธุ สาธุ อืม